ไทยต้อนเขมรจนมุมกลางเวทีโลกเมื่อรัฐมนตรีสีหศักดิ์เปิดคลิปหลักฐานวางทุ่นฟาดกลางหน้าเวทีออตตาวา บรรยากาศการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดพลิกจากเวทีหารือสู่เวทีเผชิญหน้าเมื่อคณะผู้แทนไทยลุกขึ้นเปิดหลักฐานมัดแน่นชี้ชัดว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่จริงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรงและเป็นภัยต่อชีวิตทหารไทยที่สูญเสียอวัยวะและพิการถาวรอย่างน้อยเจ็ดนายสื่อมวลชนต่างชาติถึงกับหันกล้องทันทีเมื่อภาพถ่ายข้อมูลเทคนิคถูกฉายขึ้นกลางที่ประชุมแบบไร้พื้นที่ให้ปฏิเสธ นายสีหศักดิ์พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉียบคมว่าประเทศไทยไม่เล่นเกมการเมืองชีวิตคนไทยไม่ใช่ของแลกและต้องไม่มีเหยื่อรายใหม่พร้อมประกาศใช้สิทธิตามข้อ แปด ของอนุสัญญาอย่างเป็นทางการเสนอให้เลขาธิการสหประชาชาติตั้งคณะสอบสวนอิสระเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแบบหมดเปลือกชี้ว่าหากกัมพูชาบริสุทธิ์จริงก็ไม่ควรกลัวการสอบสวนโดยองค์กรระหว่างประเทศและความตึงเครียดระเบิดขึ้นทันทีเมื่อฝ่ายกัมพูชาพยายามกล่าวหาไทยว่าสร้างประเด็นทางการเมืองแต่นางสาวอุศนาพีรานนท์ผู้แทนถาวรไทยณเจนีวาได้ลุกขึ้นสวนกลับทันควันพร้อมยื่นคลิปวิดีโอการฝึกวางทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู ของทหารกัมพูชาให้ทั้งห้องประชุมเห็นกับตาข้อเท็จจริงถูกตอกย้ำต่อหน้ารัฐภาคีกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศเหลือเพียงกัมพูชาที่ต้องหาคำตอบให้โลกว่าทำไมยังมีทุ่นระเบิดใหม่ปรากฏบนแผ่นดินไทย